ทย์ไพโรจน์กสิวัฒน์นะครับ ผู้วายชน ทุกท่านถือดอกกุหลาบนะครับ ตั้งนะโมสามจบ พร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ
อามัตถุ
อิมิสัง
อิมิสัง
มหานาทิยา
หานะทิยา
อธิวัฏฐานัง
อธิวัฏฐานัง
สุรักขันตานัง
สุลักขันตานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพะเทวานัง
อิมินา
อิมินา
สักการเรนะ
การเรนะ
สัพพะเทเว
พระเทเว
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
น้อมบูชา
เจ้าแม่นาที
แม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ที่สิงสถิต
ที่สิงสถิต
อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
เครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะได้ประกอบ
จะได้ประกอบ
กุศลกิจ
กุศลกิจ
อุทิศส่วนกุศล
อุทิศส่วนกุศล
ให้แก่ท่านนายแพทย์ไพโรจน์กสิวัฒน์
ให้แก่ท่านนายแพทย์ไพโรจน์กสิวัฒน์
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
ได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
ของท่านนายแพทย์ไพโรจน์กสิวัฒน์
ของท่านนายแพทย์ไพโรจน์กสิวัฒน์
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ขอเจ้าแม่นาที
แม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
อัฐิและอังคาร
อัฐิและอังคาร
ของท่านนายแพทย์ไพโรจน์กสิวัฒน์
ของท่านนายแพทย์ไพโรจน์กสิวัฒน์
ผู้วายชน
ผู้วายชน
และขอได้โปรดอนุโมทนา
ขอได้โปรดอนุโมทนา
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
ของท่านนายแพทย์ไพโรจน์กสิวัฒน์
ของท่านนายแพทย์ไพโรจน์กสิวัฒน์
ผู้วายชน
ผู้วายชน
จงไปสู่สุคติ
จงไปสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ประสบสุขในทิพยวิมาน
สุขในทิพยวิมาน
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ
รันดาลเทอญ